สวัสดีค่ะ Kruthanya จากเพจจัดซื้อมือโปรนะคะ มีคำถามมาหาครูค่ะว่า ระหว่าง Shipping Agent กับ Freight Forwarder มันต่างกันยังไงคะ มันต่างกันด้วยหน้าที่ค่ะ อย่าง Shipping เขาเป็นตัวแทนออกของในการเดินพิธีการศุลกากรขาเข้าขาออกกับกรมศุลแล้ว Freight Forwarder เป็นคนขนส่งของระหว่างประเทศให้คุณ เป็นตัวแทน airline เป็นตัวแทนสายเรือ ไป book flight book เรือให้คุณเพื่อที่จะเอาของคุณอะเข้าไปในเรือเข้าไปที่เครื่องบิน เขาทำหน้าที่ตรงนั้น แยกกันโดยสิ้นเชิง แต่บริษัททั้งหลายที่เขาทำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก เกี่ยวกับ book เรือ book flight เกี่ยวกับเดินพิธีการศุลกากรอ่ะ เขาจะมีหน้าที่พวกนี้อยู่ในนั้นด้วย เพราะเขาต้องการ service ลูกค้าเขาให้เป็น one stop service คือจ้างเขาที่เดียว ได้ทั้งเดินพิธีการศุลกากรขาออก ได้ทั้งการ book เรือ book flight เพื่อจะเอาของข้ามประเทศ แบบนั้นเลย ดังนั้นที่ครูมีคลิปออกไปว่าชิปปิ้งเป็นได้ทั้ง freight forwarder forwarder เป็นได้ทั้งชิปปิ้งเพราะว่าเขาอยู่ในบริษัทเดียวกัน แต่แค่แยกกันทำงานเฉยๆ เหมือนแยกหน้าที่กันทำอ่ะ เหมือนจัดซื้อกับบัญชีคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ แต่มันอยู่ในบริษัทเดียวกัน ดังนั้นชิปปิ้งกับ freight forwarder มันคนละหน้าที่กัน แต่มันอยู่ในบริษัทเดียวกันที่เขา service ให้ลูกค้า ครูจะยกตัวอย่างบริษัท A นะ เขามีบริการเดินพิธีการศุลกากรขาออกด้วย แล้วเขาก็มีบริการ book เรือ book flight ขนของระหว่างประเทศให้คุณด้วย ดังนั้นบริษัท A เนี่ยเป็นได้ทั้งชิปปิ้งเป็นได้ทั้ง freight forwarder เพราะเขามี service ในนั้นทั้งสองอย่างเลย เวลาคุณจะใช้งานเขา คุณไม่ต้องแยกบริษัทแล้วบริษัทนี้เป็น freight forwarder นะ บริษัทนี้เป็นชิปปิ้งนะ คุณใช้เขาที่เดียวจบเลย ถามว่าคุณจะประสานงานแยกได้ไหม ฉันอยากใช้เฉพาะชิปปิ้งก็ชิปปิ้ง ฉันอยากใช้เฉพาะ freight forwarder ก็ freight forwarder ก็มีคุณก็แยกใช้ก็ได้ แต่โดยทั่ว ๆ ไปแล้วบริษัทที่ทำชิปปิ้ง บริษัทที่เป็น freight forwarder เขาจะบวก 2 หน้าที่นี้เข้าไปในนั้นด้วย เพราะนี่ไหนก็เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าอยู่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้มันหนีไม่พ้นดังนั้นเขาก็เลยเอา 2 หน้าที่นี้ไว้อยู่ในบริษัทเดียวกันเพื่อ service คุณ เข้าใจยังคะ มันแยกกันทำงานแต่มันอยู่ในบริษัทเดียวกัน ก็ประมาณนี้ค่ะ ดีมากค่ะที่มีคำถาม เพราะว่าถ้ามีคำถามแล้วคุณได้คำตอบ มันจะต่อยอดความรู้ของคุณไปอีก มันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของคุณที่คุณรู้ว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ครูมุ่งหวัง ยังไงก็เอา trick เอาเทคนิคไปต่อยอดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ คนคุมผู้บริหารเจ้าของบริษัท ถ้าคุณได้ดูครูก็ขอให้คุณเอา trick เอาเทคนิคไปบอกทีม แล้วโดยเฉพาะคุณที่ดูอยู่ก็เอา trick เอาเทคนิคไปต่อยอดนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้จากใจ Kruthanya ค่ะ